สวัสดีทุกคนเราก็อยู่กับ FNFWhittyZa เนาะวันนี้เราก็อยู่กับ map
กระโดดยากเหลือเกิน
Stand Awaken
แล้วก็กระโดดยาก
Awakening
.exe
ไม่เกี่ยว นี่อ่ะเราจะ
真実に到達する
ดังเกิน
โอ๊ยตก .exe
เราจะปรับเสียงประมาณนี้นะ ซึ่งวันนี้เรามาแปลกเนาะอ่ะเราปรับไว้เปล่าเนี่ยโอ้ลืมปรับทำไมเช็ค ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับแบบนี้เพราะเราติดแบบนี้เฉยเลยโอ้มาละมาละ ไม่เอาไม่เอา ไม่อยากมีเรื่องด้วย
真実に到達することは決してない。
ซึ่งเราจะเช็คให้ดูว่าเรามีอะไร
เกือบสุดซอยบ้านขวามือที่ใกล้ๆกับตะแกรงสีเขียว
ฉันล็อก
ตะแกรงสีเขียว
เราจะ try Can you find the old diary the old diary หาง่าย
เราไปรับของหน้าบ้านอ่ะถึงแล้วพี่
เกมไปรับแล้วแม่
มาเอาตังค์ไปด้วยสิคะ
เกมไปเอาตังค์ด้วย
หนูเรียกเขาแล้ว
เขารู้
คุยกันอยู่
อ่ะ ซึ่งเรายังไม่ได้บอกว่าเราใช้ Stand อะไรอยู่นะ
真実に到達することは決してない。
พ่อไปแย่งอาหารกับเขากินอยู่
อ่ะเดี๋ยวเราจะมายืนหลังหินตรงนี้นะ นี่คือ The World Dio The World Ova หรือตัวหายากอะแหละที่ต้องใช้ Dio School ในเกมนะ ซึ่ง Dio School คือหายากจริง1 ใน 100ถึงจะเกิด ซึ่งความสามารถพิเศษของตัวนี้ก็คือการ ประจำมันต้องเปิด Stand ก่อนใช่ไหมถึงจะใช้ท่าพวกนี้ได้ หรือไม่ก็ Stand rest คือไม่มี Stand แต่อันนี้คือกด D ได้ กด E ได้ กด R ได้ กด T ได้ แล้วก็มีประมาณนี้แหละ ซึ่งมันจะหยุดเวลาไม่ได้นะ Dio The World เนี่ย แบบโอวาแบบเท่มาก เดี๋ยวเราค่อยโชว์ให้ดู อ่ะ โชว์อยู่หลังตึกชมพูก็ได้
แกม เอามาดูก่อนแล้วค่อยใส่กล่องทีหลัง
นี่ อ่ะ ให้ดู ตืดแล้วเราก็จะกด G ซึ่งเป็นการเตะไอ้เก๊กท่า มีเพลงด้วย กด N ก็จะเป็นพูด แต่อันนี้ไม่มีพูด กด X เป็นการป้องกัน กด C เป็นการกิ้งตัว กด Z เป็นการกระโดด ถ้าถือ Stand ไว้เช่นอย่างนี้ เรากด Z นะ เงินเยอะเพราะเราเอาตัวของน้อง เก็บ Stand เถอะ เดี๋ยวมีคนว้าวอีก โอ้ติดต้นไม้ ซึ่งวันนี้เราคิดอยู่ว่าเราจะทำอะไรดี หลังจากไม่ได้ลงคลิปมานาน มีบางคนใช้ นี่เรามีแคน แซนคิมสัน ฉันหมายถึงในเกมเฮ้ย เรามีแซนคิมสัน AU มีสตาร์แพตตินัมมีเคซี่ไดมอนด์ อันนี้เก็บไว้เฉยๆหรอกๆนี่ส่วนป้ายนี้เราต้องซื้อ ticket จากตรงนี้ก่อน มันเป็น farming zone นี่ ticket ราคา 12,000 ใช้นี่เอโร่ 1,500 water 10 ปิดทางนี้เถอะเกะกะ เราจะไปทดลองอะไรดี อย่างมากเราก็จะไปหาสแตนเล่น แต่เราจะไม่แกล้งคนหรอก อย่าตีเรานะ ยังไม่อยากต่อยใคร ยังไม่อยาก
แต่พัดจะล่องหนแล้วเพื่อน
นี่เพื่อนเรา นี่เพื่อนเรา ซึ่งคนที่เก่งนะ คนนี้เขา
これが我がキングクリムゾンの能力。
เขียนผิด
และปากกาล่องหนบ้า และลำบากกว่า ออกยังไง ได้ปากกาล่องหนเลยมะ
ป้องกัน เพื่อนส่งเรามาอีกโลกหนึ่ง ใช่ใช่ นี่ไม่มีพูด แต่ได้ หนูก็ไม่ค่อยอยากฆ่าใครเท่าไหร่แล้วยังไม่อยากอวดใครเท่าไหร่หรอก เราก็เลยจะมารีสแตนกันไม่ใช่รีสแตนตัวนี้เราหายากเราจะไม่รีตัวนี้เด็ดขาด
เดี๋ยวหน้า
แล้วเราจะไม่ให้ใครเด็ดขาดด้วย ถ้าไม่มีของดีๆมาแลก
ร้อน
อะไร
มันมีไอ้คอร์สอะไอ้คอร์สมาร์เกอร์มันอยู่ไหน
ฉันจะรู้ไหมมันเป็นทอดใหม่ ทอดใหม่เออเยี่ยมอ่ะ ใช้ 5,000 ในการแลก
ที่หวาดร้าย
นายฆ่าเพื่อน ฮิว กด F เป็นการฮิวนะช่วย ไม่ต้องละ อ่ะ กด Y ในสถานะฮิวก็จะเป็นการสร้างของ แหลกอีกแล้ว กด Z แป๊บ เดโบชิ I am healer เพื่อน นายไม่รู้สึกถึงการฮิวเหรอ อย่าตีแล้วนะ ไม่ต้องจ่ายตังค์ด้วย โอ้แจกตังค์
เอ้ยนาฬิกามีความลับ
เขาให้เงินเรามาด้วย
ฝ่ายคิงดอม ฉันไปอยู่ที่คิงดอม
อะไร ควรที่ เรื่องนี้ตอนนี้รู้ว่าเราไม่ควรกระโดดในนี้
โอ้โอ
อะไรเนี่ย
อีกแบบหนึ่งให้เกี่ยวหาเกี่ยวกับ ไม่ใช่เราที่หว่า มันให้หา marker ที่ซ่อนอยู่ อีกแบบหนึ่ง มันที่อยู่คนละ map นะ
ไม่มีปัญหา เขาฆ่ากันตาย
ยังไม่ได้เอาทองเหลืองไม่คืนเลย
ไป reset กัน นี่เรา
ทำไมอ่ะ
อยู่ใน farming zone ซึ่งจะหา stand ได้ เกมหลบเอาขาหลบตา อ่ะ กินโลกาฟูดแล้วมันจะ re stand หายเนาะ
เนี่ยอันนี้ยังแข็งกว่าเลย อันนี้แข็งกว่ายังนี้
อนุบิส
ตรงนี้ใบเทค
เราจำชื่อได้แล้ว
คือแบบ ถ้าจะซื้อใหม่ก็ต้องเป็นแบบไอ้นั่นแล้ว
แต่สปริงทั้งนั้นแหละ
ไม่เอาแล้วสปริงเปลี่ยนเป็น
ไม่เล
มีแต่ลูกผสมสปริงยางพาราเมมโมรี่โฟมอะไรพวกนั้น
สตาร์แพลตินัมแบบ ลืมชื่
ยางพารารุ่นใหม่ที่มันมีรูระบายความร้อนได้ก็โอเคแล้ว
อโอเชียน มันคือโอเชียนในนั่นน่ะสโตนโอเชียน
ลูกผสม
ฮะ ตีเราเลือดไม่ลดเลยเฮ้ย
ไม่ให้มันรูระบายยางพาราออกได้ก็โอเค
ครับ
มันแล้วมันเป็นลูกผสมก็คือมันมีสปริงแล้วข้างบนก็เป็นยางพาราแล้วก็
มันจะได้ไม่ร้อนไม่ใช่ยางพาราหล่อมาเป็นแท่งแล้วมันร้อน
เราไม่สน นี่อันนี้ฮิว
ไม่มีฟองอากาศเห็นป่ะ รุ่นใหม่ๆเขาจะมียางพารามีรูระบายแล้ว
มันแล้วแต่รุ่นจะไม่จะฉีดแบบไหน
นั่นแหละมันก็
ได้ไหมเนี่ยโอเคได้
ระบายความร้อนดีกว่าเอามาแข็งทื่อ
คิซี่ไดมอนด์นะตัวที่ฮิวได้เราจะบอก
ยางพารามันก็แข็งเหมือนกระดานนี่แหละ
เราจะมาสุ่มเรื่อยๆแต่กว่าจะได้ตัวดีๆจนกว่าคลิป
อันนี้มันก็ ไม่ค่อยมีหรอกสมัครเลย
อันนี้มูตี้บูท ถ้าจะไม่ผิดนะ
อย่างน้อยก็ 5-6,000 บาทต่ออัน
10 พระเอกในภาค6มั้ง
สปริงนี่ไม่ได้เรื่องเลยเนี่ย
ดีโอ
ดราก้อน
นอนก็
เสียงดีโอ
มาร์เกอร์
เท่ากับนอนโดนสปริงอยู่เนี่ย
ใช่จริงด้วย นี่ถ้าโพสอะไร
ดราก้อนมาร์เกอร์
เอาผ้าสีชมพูเก่า
ดูไปเถอะนี่แล้วก็
ไป
อีกแบบหนึ่ง
รองตรงหลุมก็ได้
มีคนเล่นเยอะด้วย
ผ้าที่มันรองสปริงไว้นะมันก็ขาดไปหมดแล้ว
จะได้ปะ
ไอ้ตรงนาฬิการู้ไหมมีความลับ
เกือบออกเกม
รู้ไหม
สปริงขึ้นมาหมดแล้วผ้า
ตรงนี้เห็นไหมนาฬิการูปนาฬิกาเห็นไหม นายเห็นไหม
นะเห็น
เออมันมีความลับมาอีกแบบ
ถ้า จะไม่ได้ถามนายนะ
ก็ผ้าคลุมนั่นแหละ
มันมาอีกแบบหนึ่งอ่ะ
ผ้ารองสปริงก็
มันมาอีกแบบ
ถูกสุดก็อยู่6-7 พันแล้วเหล่าบรรดาซาตินทั้งหลาย่
แต
เอ้ยไอ้เนียน
ซาตินโลตัส ของสิงโต
ไปเดินดูร้าน
รีมูทิบูทออกเถอะ
อยากไปข้างนอก โอ้ยฉันเจอแล้วนะ
เราหาเคซี่ควีนอยู่ เอ้ยไม่ใช่เคซี่ควีนคิลเลอร์ควีน จำชื่อผสมกันอีกละเคซี่ไดมอนด์กับคิลเลอร์ควีนบวกกันเออเยี่ยมดี เจ๋งแจ๋วอนุบิสอีกแล้ว
จริงๆแล้วมันต้องรับน้ำหนักได้ 100 กว่าโลขึ้นไปแหละผมต้องนอนสองคนอยู่แล้ว
จำได้แล้วว่าอะไรเป็นอะไร คลิปนี้ก็จะสุ่มเรื่อยๆเนาะ
อย่างน้อย
ไม่เปลี่ยนตำแหน่งการนอนกับไม่ค่อยมีที่นอน
ของเราดีอยู่แล้วเราก็จะสุ่มต่อ
นอนอยู่ที่เดียวมันก็เลยจม
เคซี่ไดมอนด์อีกแล้ว
ไอ้ระดับฟ้าที่จะให้รับประกัน25
ได้ซ้ำๆอ่ะ
ปีขึ้นไปอยู่ที่หมื่นกว่า
ไม่เอาไม่ต้องนอนสองคนหรอก
ได้อีกแล้ว
ขั้นต่ำรับประกันเลย5 ปี
งั้นเราหายเหรอ
อันนี้ก็5 ปียังไม่ถึง5 ปี
กับอีที่ดีขึ้นมาหน่อยที่รับ100 โลอัพจะ มีอยู่รุ่นหนึ่งมันเคยขี้โม้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ไฮโลเฟนกรีนเอามาทำไม ลืมไปแล้ว
7,000 กว่าบาทบอกรับประกัน 25 ปีรุ่น
ลืมชื่อ ไฮโลเฟนกรีน
ต้องรับน้ำหนักได้ประมาณ100 กว่าโลเพราะผู้ชายอย่างน้อยก็มีเหลือ 70 กว่าโล40-50
เจ็บ อนุบิส <laughs> ได้อันเดียวกัน
กว่าโล
โอ้โห โอ้
นอนแม่งรับน้ำหนักได้แค่ตัว70กว่าโลยังไม่ แสดงว่ามึงรับน้ำหนักได้ไม่คุณภาพ
ไม่เป็นไรเขาฆ่าเราเราก็ไม่หัวร้อนหรอก
มันก็บอกให้เอาไปซ่อม
แค่เสียงสูง ไอ้แค่เสียงต่ำไปนิดนึงอันนี้บล็อก นี่เรามีเฮลอาโร่มีโบน2อัน โบนเอาไว้อัพเจนอัพคิมคิมสันนะ
มันไปอยู่บ้าน
คิงคิมสันก็คือตัวแดงๆ ซึ่งเราเดี๋ยวเราจะหาให้ดูแล้วกัน แต่เราต้องมีกบ2ตัว
Are you kidding me?
ถึงอัพเป็นคิมคิมสันได้แถมสุ่มอีกต่างหาก อย่า ไม่ได้หาเรื่องไม่อยากหาเรื่องด้วยไม่อยากมีเรื่องด้วยละ มีนั่นแหละเรามีตัวนั้น ดีโอเดอะเวิร์นอวาเรามี โอเค ภาษาแท็กนะทุกคน เอาไปเก็บไว้ดีไหม ก็คงเสร็จ เคที่เดมอน ซอฟแอนด์เวท ตัวประหลาด บ้าเหรอ ละหลอน เรากำลังหาตัวดีๆอยู่ White Snake ก็ดีวะ แต่เราชอบแบบ Eternal มากกว่า White Snake ธรรมดาเราไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่เราชอบ White Snake แบบ AU นี่ไง เจอละ อันนี้เขาชื่อว่า Doppio King Crimson ซึ่งถ้าเราได้กบ2ตัว เราจะไปหากบกันเป็นลม ถ้าตายคือเป็นลมแดด เขาจะตีแล้วเนี่ย เราจะมาหากบ ซึ่งอันนี้เป็นมือข้างเดียวนะ กด V กด
真実に到達することは決してない。
C โอ้วิ่งชนกำแพง เก็บมา ของก็รีสาเป้าชิวดี ตอนนี้ชอบเพลง Bad Apple ภาษาไทยมาก เรามาหากบกัน นี่เจอแล้วหนึ่งตัว ลูกทางรวมมาแล้ว เดี๋ยวจะทำคิมคิมสันให้ดูแล้วกัน Requiem is Requiem นี่คุยกับกบ นั่งคุยกับกบ นั่งคุยกับกบมีอะไร
ドッピオよ、
เอาดับปิโอ
おおドッピオ、私の可愛いドッピオ。
นั่นใครดูโจโจ้ภาค3หรือภาค4ภาค3หรือภาค4นี่แหละ จำไม่ได้แล้ว จะเป็นไงนะ จะเป็นการที่ เสียงทำ
โดน มาร์เกอร์
อ่ะได้2มือแล้วนะ วี นายดูไปนายเล่นไปเถอะ
มาร์เกอร์มีสีแทนผสมแอบ
真実に到達することは決してない。
ดูไปเถอะ ไปเล่นไปเถอะไม่ต้องเรียก ซึ่ง
อร่อย
โอ้โหเสียงทอมกรีด ใช่ถ้า เราเรียกเสียงทอมนะ ที่จริงชื่อ Stand คือ One More Time OMT One More Time ซึ่งมันเป็น Stand หายาก 0.5% ซึ่งเราเอารหัสเก่ามาเล่นเราได้2ครั้งเลย กับโซล่าไดอารี่อยู่อีกตัวหนึ่ง OMT 2ตัวก็ได้อีกตัวหนึ่ง คืออะไรครับเนี่ย
真実に到達することは決してない。
ก็ดูแล้ว ดีโอ ไอ Volcanic Rock นี่คือเอาไปอัปเกรดของ GE นะ หรือ Go Experience พวกถังพวกนี้ก็ด้วย โอเค stop time อีกแล้ว stop time อีกแล้ว น่าเบื่อ โอ้โหมันน่าเบื่อมาก ถึงเราจะไม่หัวร้อนแต่มันน่าเบื่อนะ เข้าใจไหม หืม จิโอโนเทม โอ้โซนิกบัก โอ้โหตายเพียบ ถ้าเราโดนเขานิดหน่อยเราตายนะ อย่าตีเรานะ ไม่เอา ไม่เอา ไม่ตี ไม่ตี เด็กดี เออไม่ใช่ ก็ไม่ใช่หรอก อะไรนะ ชื่อเพลงอะไรนะ ดูไปละ วัดหมาลอยได้เมื่อกี้ เราจำได้ว่าคือหมา
น้ำต้นไม้หรือยังคะ
พี่ลงไป
46แล้วค่ะ
ตีบอสก่อนก็ได้ เนี่ยกบจะ
ก็รู้ว่าระหว่างจะได้ตีบอสก่อนลงรอบ
トッピオよ。
ไม่เป็นไรหรอก
おお、トッピオ。私の可愛いトッピ
นี่ คุยกับกบ ซิจะได้ร่างปกติหรืออะไร ป้าบ โอ้คิงคิมสันปกติ มีกระดูกพอดีเลย เราสามารถใช้กระดูกกับตัวนี้ก็ได้ ไม่ก็ Ender Pearl Ender Pearl ก็จะกลายเป็น Ender Crimson แต่ห้า เราให้ดูท่าโพสก่อนละ ท่าพูด
お前がどう動くか全て見える。
ซึ่งเราจะใช้เป็นกระดูกแล้วกัน จะได้เป็น Sand Crimson มีแบบ AU ไปแล้วไง Eternal มาใช้ข้างบนต้นไม้กัน มา กินกระดูก <laughs> เมื่อกี้ได้ยินไหมทุกคน เยี่ยม ครู E สามารถแก้ทางโลกหยุดเวลาได้ กด E แบบ Requiem ได้ยินเสียงเพลงอะไรไหม อ่ะ ลิขสิทธิ์ไม่ลิขสิทธิ์เราไม่รู้ ให้ยูเซนะ หมุน ติ้ว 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 อยู่ไปบทเสร็จ โอ้ดังเกิน กดท่าพูดก็จะเป็นท่าเดิน จึ๊บ อ่ะ กด V กด C กด X อันนี้คนนี้นี่ไงตัวที่เราบอกโซล่าวัน เนี่ยมันมาทำ เอ๊ะเพลงมาจากเราหรือเขา มันอยู่ในหูเรามันน่าจะใช่ หาพวกให้ตีไม่ได้เลยฮะ กด ธรรมดา E R T T ทำอะไรไม่ได้หรอก T เราหมดเวลาด้วย เราจะสามารถรู้ได้ว่า ใครตีเรา คือเราสามารถหยุดการกระทำของคนคนหนึ่งได้ที่จะฆ่าเรา R F F นี่คือเงาเรา ซึ่ง จะถ้าเรากดตอนเนี้ย ถ้าเรากดแบบเนี้ย มันจะไม่มีใครเห็นเรานะ เนี่ย เราวิ่งมาขนาดนี้แล้วมันจะไม่มีใครเห็นเราจนกว่าเงาตรงนี้จะหายไป เนี่ย
クリムゾンの能力。
เห็นไหม แล้วครูดาวก็มาเนี่ย ครูดาว30วิ Y เตะ H ต่อย
オーバーヘブン。
あなたの真実に到達することは決してない。
นี่ สมมติมีใครจะทำอะไรกับเรา เราก็จะทำอย่างนี้ได้ ซึ่งเราจะเก็บไว้ก่อนนะ อุ๊ย ชนเป็นลมเลย อย่าต่อยเรา ไม่อยากมีเรื่องด้วย Rock and West Star Platinum Over คาคิมสัน AU The World The World Over ที่จริงรีไปก็ได้นะ ไม่ก็ให้คนอื่น อันนี้พูดจริง ซึ่งเราจะโดนต่อยนะ นั่นไงเห็นไหมบั๊ก ตัวเด็กบั๊กเยอะ เราจะให้สเตนนี้กับใครดี สุ่มคน นี่ข้างหน้ามีเดอะเวิร์ดมั้ง ฮัตตับเดอะเวิร์ด เงินหายอะ ดูสต็อป ดูสต็อป ดู ก็ว่าแหลกๆ ลืมปิดนี่เอง เนี่ย อ๋อ อันนี้ Star Platinum ใช่ Star Platinum ตัว Star เอ๊ะ ตัว Halo Star Platinum ดูนี่นะ จะมายืนตรงนี้ กด V มาเป็น V เป็นวาร์ปไง เราสามารถวาร์ปข้ามทุกอย่างได้ นี่ ฮับบัก น่ากลัวไหม
そして時は動き出す。
เฮ้ย ข้ามมีดได้ สตาร์เว้ย นี่ตัวนี้กับดี อะไรอะ โอ้ยมีแต่คนมีโซนิกโอ้ย Stop น่าจะเป็นสแตนเราที่ร้องอยู่ เอาไว้ให้ใครดีนะ ใครจะเอาเหอะ ไม่ก็เราจะบทแล้วนะ บทที่ว่าคือลบทิ้ง ในการ ลบกับกล้าฟุตไว้ดี มันไม่ได้หายากหรอกนะพวกนี้ เราแค่ไม่รู้จะทำฝากอะไรดี นี่น่าจะมีดีโอมั้งเนี่ย โอ้โห 22.5 นี่ไง นี่ไง อี